แม่ไม้ลองก่อนเลย ปาดโถ ตึงแต่ เออ อ่ะ
ไม่ไปครับไม่ไปครับ
ไอ้ไม้ตึงแต่
ตึงแต่ครับ
สะสะ สะอ๋อ สะ
เออเทคเดียวอ่ะ
ของแท้ จนต่อ
อุ้ยนิดเดียวนิดเดียว ได้อ่ะ สามร้อยหิงเนาะ ได้อ่ะ
สามร้อยตึงแหง
สามร้อยหิงว่ะ
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาช่วย
ปาดเถอะ อ๋อ
โอ้เปลี่ยนเกียร์กลางเลยเอา
เออโหดแตะ
ไปเนาะ หงายก็แค่หงาย
โอ้มาได้แล้ว
ถือว่าเจ๋งถือว่าเจ๋งถือว่าเจ๋ง
<laughs> ของแต่ ติดเนินกันเรียบร้อยแต่ดิ อ่ะ
แม่แม่ขึ้นแกอย่างกี้ สองนี่ เอาอยู่ขึ้นเกียร์หนึ่งเด้อ เขาเขาสองได้เขาตัวใหญ่
เออตัวนัก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ยสามร้อยขึ้นสบายโอ้ยโอ้ย โอ้ย ง่ายเว้ย โอ้ย โอ้ โอ้ยโทษทีโทษที โทษทีโทษที มันไปไม่ได้อะมันฟรีแล้วอ่ะ มันเยอะขึ้นอ่ะ โอ้โห โอเค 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 วันนี้เริ่มยากแล้วครับโอ้โห
เรียบร้อย เราถ่ายกล้องวิดีโออ่ะเนอะ เราถ่ายแล้ว
สามร้อย ไม่แม่สวย ปัด รถแหงอ่ะ รถโคตรแหงอ่ะ นิดนึง เออ ปัดซะ โอ้ยสามร้อยแหงแต่เฮ้ย เทคสามครับ เทคสาม แหงหมด โอ้ย ของแท้ ของแท้ต้องตีลังกาครับ ลองเกียร์สองนะ เกียร์สอง เสียวเสียวเสียวมันว่าฮัน
อันเนี้ยมันมันเริ่มเป็นบั๊กแล้วเนาะ
เริ่มเสียวมาฮะนี่เฮียเบอร์เกียร์สองแล้วต่อเกียร์หนึ่งไง เดี๋ยว เกียร์สองตึกนี่ไปเลย โอ้เบียวละเป๋แล้ว
อาม
แห้งปอ
เฮียอยู่นี่
ดอก
อ่าปวดคนปวดหรอ
โอ้ โห
เอามุนแหง
อาจจะ ของแท้ตึงแต่
ไอ้ไม่กระทิงปลาสุดยอดเลยอ่ะนี่นะ ผมเลิกใจ
เกียร์สองอ่ะ
ฟะ จังหวะนี้ถ่ายรูปให้งามขนาดหรอควันไหลมานี่